สวัสดีครับนักเรียนและคาบวันนี้ก็จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาในการหาปริมาตรของปริซึมนะสูตรของการหาปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงจากคาบที่แล้วเรียนมาแล้ว ทีนี้มาดูในโจทย์ข้อ 1 นี้นะครับบ่อน้ำแห่งหนึ่งกว้าง 25 เมตร ยาว 40 เมตร และลึก 20 เมตร ความลึกนี้คือหมายความว่าจากปากบ่อมาจนถึงก้นบ่อตรงนี้คือ 20 เมตร ซึ่งมันบอกว่ามีน้ำอยู่ในบ่อปริมาตร 14,000 แสดงว่าตรงที่เป็นสีดำๆก็คือน้ำมีปริมาตรอยู่ 14,000 ลูกบาศก์เมตร และมันหาว่าผิวน้ำอยู่ลึกจากบ่อเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้ขออนุญาตซูมรูป นี่คือระดับน้ำสูงขนาดนี้ มันถามว่าส่วนตรงนี้คือจากผิวน้ำกับปากบ่อเนี่ยสูงเท่าไหร่ หาคือตรงนี้ หาคือตรงเส้นสีแดงๆตรงนี้ว่าสูงเท่าไหร่ ดังนั้นก็เลยให้ตามรูปนี้ก็คือให้ความสูงของน้ำเป็น x เขียนลงเลยนะครับ ให้ความสูงของระดับน้ำให้ความสูงของระดับน้ำเป็น x ติดค่า x ไว้ ทีนี้ปริมาตรสิ่งที่เราทราบมาคือปริมาตรของน้ำซึ่งสูตรในการหาปริมาตรก็คือเหมือนกันเลย พื้นที่ฐาน คูณความสูงแต่ปริมาตรน้ำเราทราบแล้วคือ 14,000 พื้นที่ฐานล่ะ พื้นที่ฐานก็คือฐานด้านล่างนี่แหละ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม นี่คือพื้นที่ฐาน แสดงว่าเป็น 40 คูณกับ 25นี่คือพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณกับความสูง ความสูงไม่ใช่ความสูงของบ่อ เพราะเราใช้เป็นปริมาตรของน้ำ ดังนั้นความสูงต้องเป็นความสูงของน้ำก็คือ x ก็เลยแทนเป็นคูณ x เข้าไปก็จะได้ 14,000 เท่ากับ 40 คูณ 25 คูณ x และพอคูณไปก็จะเป็น 1,000 คูณกับ x ฝั่งนี้เป็น 14,000 1,000 คูณ x สามารถย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งคือการหาร ก็เลยเป็น 14,000 หาร 1,000 เท่ากับ x ดังนั้น x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 14 14 คือความสูงของน้ำยังไม่ตอบนะ เพราะเราต้องการทราบว่าจากปากบ่อจนถึงผิวน้ำสูงเท่าไหร่ แต่เราทราบแล้วตรงนี้คือ 14 ดังนั้นเราก็จะเอาความสูงทั้งหมดตรงนี้คือ 20 มาลบกับ x ก็คือ 14ก็จะเป็น 20 ลบ x คือ 20 ลบ 14 นั่นเองดังนั้นเขียนบรรทัดต่อมาเป็นผิวน้ำ อยู่ลึกจาก ปากบ่อ ก็คือ 20 ลบ 14 เท่ากับ 6 หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็น 6 เมตร เสร็จแล้วข้อ 1 ต่อมาข้อ 2 ซื้อไม้กระดานขนาดกว้าง 14 เซนติเมตร หนา 3 เซนติเมตร และยาว 5 เมตร จำนวนทั้งหมด 150 แผ่น ถามว่าปริมาตรทั้งหมด มีเท่าไหร่ ทั้งหมด 150 แผ่นนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปหาปริมาตร ดูที่หน่วย หน่วยไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องเลือกทำสัก อันหนึ่งว่าจะทำเซนติเมตรเป็นเมตร หรือทำเมตรเป็นเซนติเมตร ให้มาดูที่คำตอบ มันให้หาปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนเซนติเมตร เป็นเมตร เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร ดังนั้นก็เลยเปลี่ยน 14 เซนติเมตร เปลี่ยน 14 เซนติเมตรเป็นเมตรก็คือ 0.14 เมตรนั่นเอง เปลี่ยน 3 เซนติเมตรเป็นเมตรก็คือ 0.03 เมตร แล้วก็เข้าสู่สูตร ปริมาตร ของไม้ เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูง ครูให้ความสูง คือ 5 แล้วกัน พื้นที่ฐานจริงๆเราจะใช้อันไหนก็ได้ เราจะจับเป็น 14 คูณ 3 คูณ 5 หรือ 14 คูณ 5 คูณ 3 มีค่าเท่ากัน ดังนั้นครูเขียนเรียงไปเลยแล้วกัน 14 คูณ 5 คูณ 3 ซึ่งจะได้คำตอบเป็น 0.021 ลูกบาศก์เมตร แต่นี่ไม่ใช่คำตอบ เพราะนี่คือไม้แผ่นเดียว เราต้องการไม้ 150 แผ่น เราก็จะได้ว่าปริมาตร ของไม้ 150 แผ่น เป็น 150 คูณกับ 0.021 ก็จะได้เท่ากับ 3.15 ลูกบาศก์เมตร นี่คือปริมาตรทั้งหมดของไม้กระดาน 150 แผ่น ก็เลยตอบเป็น 3.15 ลูกบาศก์เมตร ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 กล่องทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสใบหนึ่งมีปริมาตร 343 ลูกบาศก์เมตร กล่องใบนี้มีความยาวแต่ละด้านเท่าไหร่ ถ้าเราเจอโจทย์ที่มันบอกว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัส หรือกล่องทรงลูกบาศก์ หมายความว่าความยาวแต่ละด้านมีขนาดเท่ากันนะ keyword อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราเจอคำว่าจัตุรัสหรือคำว่าลูกบาศก์กล่องทรงลูกบาศก์ ความยาวแต่ละด้านจะยาวเท่ากัน ดังนั้นครูก็เลยกำหนดให้ว่ากล่องนี้ กล่องทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ A เมตร ครูให้ความยาวแต่ละด้านเป็น A เมตร กล่องทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ A เมตร ดังนั้นปริมาตรของกล่อง สูตรมันก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง ซึ่งพื้นที่ฐานก็คือ A คูณ A ถูกไหม ความสูงก็เป็น A เพราะความยาวแต่ละด้านเท่ากัน ดังนั้นเป็น A คูณกัน 3 ตัว ส่วนปริมาตรของกล่องเราให้มาแล้วคือ 343 ต้องการหา A เดียว A คูณกัน 3 ตัว คือ A ยกกำลัง 3 เรื่องนี้เราเรียนมาแล้วคือการถอดรากที่ 3 ดังนั้นต้องการให้ยกกำลัง 3 หายไป ต้องใส่ถอดรากที่ 3 ทั้งสองฝั่ง ก็จะได้เป็นรากที่ 3 ของ 343 กับรากที่ 3 ของ A ยกกำลัง 3 แบบนี้ ฝั่งขวาก็เลยหายไปเหลือแค่ A ดังนั้นเราก็ถอดว่าอะไรตัวเดียวกันคูณกัน 3 ตัวได้ 343 ถอดมาแล้วก็คือ 7 นั่นเอง นั่นหมายความว่า A เป็น 7 ก็คือความยาวแต่ละด้านคือ 7 เมตร แสดงว่าข้อนี้ตอบ 7 เมตร เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการหาปริมาตรที่แบบเป็นโจทย์ปัญหานะครับ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะนัดสอบ สวัสดีครับ